สักหน่อยนะครับขอเบอร์พี่หน่อยนะครับ หรือไลน์ก็ดีนะครับวีแชทก็ดีนะเธอ สวยๆอย่างงี้ใช้ได้ที่เห็นต้องเพ้อยันเฮียงหลบให้เธอ ขอเบอร์พี่หน่อยนะครับ
ในตระกูลรถเจ็ดที่นั่งบ้านเราสุดฮิตที่สุดก็ต้องหนีไม่พ้นครับกับ Fortuner ใครคิดว่า Fortuner ราคาแพงไม่แพงเลยนี่คันนี้ปี สองพันยี่สิบสอง เทียบรุ่นเทียบปีกันแล้วนะครับ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เป็นตัวของ สองจุดสี่ วี สีขาวเนียนตาสวยมากๆ ชมกันในคลิปนี้ได้เลย ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกด Subscribe ให้โตออโต้คาร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับในหน้านี้มันก็เป็นหน้าพื้นฐานนะครับหมายถึงว่าหน้าตารถนะโครเมียมด้านหน้า ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์หน้าใหม่นะ มีความเรียวเล็กลงอันนี้สวยเลยนะครับ ดูดีนะครับ แล้วก็ตัดหมอกแล้วก็ส่วนสุดท้ายเลยที่อยู่ด้านล่างก็คือตัวไฟเลี้ยวนั่นเอง ล้อเป็น one tone โทนเดียวสวยสง่าเลยนะครับสำหรับในเฉดนี้นะ แล้วก็ยางได้เป็นปี สองพันยี่สิบห้า โอ้โห กู๊ดเยียร์ สองพันยี่สิบห้า รออะไรคุณผู้ชมคุ้มๆนะ ดอกหนาๆ ลึกๆ ใช้งานได้อีกยาวๆนะครับ ในการซื้อรถนะ ถ้าได้ล้อใหม่ได้เปลี่ยนถ่ายของเหลว หรือได้อะไรใหม่มันก็เหมือนเราไปเริ่มต้นกับรถคันใหม่นะครับ ก็ถือว่าได้ในเรื่องของความคุ้มค่าติดกลับบ้านกันไปด้วย และที่โตโต้คาร์ของเราจัดให้คุณผู้ชมแบบคุ้มๆแบบนี้เลย ถือว่าราคาน่ารักน่าใช้นะครับ ผมความคุ้มค่าที่เรามอบให้ เดี๋ยวพาเข้าไปชมด้านในครับสำหรับในตัวนี้สีขาวภายในดำตัดกันอยู่แล้วไปไปดูกันครับ ขอโชว์อีกหนึ่งความคุ้มด้านในนะครับ ก็คือตัวของกล้องนั่นเอง สามร้อยหกสิบ องศาติดตั้งมีมาให้แล้ว โอ้โห ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเลย ได้ในเรื่องของความปลอดภัยเพิ่มเติมนะสำหรับในตัวนี้การถอยเข้าออกถอยจอดอะไรต่างๆ ก็ถือว่าง่ายนะครับ ด้านในสวยสะอาดอย่างที่ผมบอกเนียนตาจริงๆนะ เน้นในโทนของสีดำเป็นหลักพวงมาลัยสวย insert เรียบเนียนนะครับผม multifunction มาให้ครบเลย ไฟก็มาในโทนของสีฟ้าดูสบายตาดีจอกลางก็เป็นระบบแบบสัมผัสนะขนาดใหญ่นะครับแอร์เป็นออโต้อยู่แล้วเป็น Dual Zone ครับส่วน insert ที่ใส่มาอย่างที่ผมบอกเรียบร้อยมากนะครับผมเนียนๆเลยนะครับไม่มีพวกรอยขูดรอยขีดเลยส่วนของในตัวเบาะก็แน่นปักเลยครับนี่ปีกนะครับปีกเบาะต่างๆนะครับแล้วก็ในส่วนของด้านหน้ารายงานนี่แทบไม่เห็นไม่มีเลยคุณผู้ชมนะสวยมากนะสำหรับในรุ่นนี้คันนี้ด้านหลังนะครับผมตัวเบาะทั้งแถวฝั่งผู้โดยสารแล้วก็แถวหลังนะครับผมก็ยังสวยสะอาดมาดูด้วยตาคุณเองเถอะนะครับแล้วคุณจะเห็นว่ารถที่โตโต้คาร์ของเราคัดสภาพมาให้คุณสวยขนาดไหนคันนี้ได้ปีใหม่ สองพันยี่สิบสองเลยครับสนใจรับ Fortuner ไปสักคันหนึ่งครับผมได้ปีใหม่ๆ สภาพสวยๆนะครับได้หน้าใหม่ด้วยโฉมปัจจุบันแบบนี้ติดต่อมาได้เลยนะครับหรือว่าอยากจะปรึกษาเรื่องของการออกรถก็ทักมาได้เลยที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 สี่ เจ็ด และ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 ห้า เจ็ด ที่โตออโต้คาร์ตอนนี้ Fortuner เข้ามาเยอะครบทุกรุ่นขับสองขับสี่เอาแบบตำนาน Legender หรือ จี อาร์ Sport ก็มีนะครับ ทักมาได้เลยนะครับ
สักหน่อยนะครับขอเบอร์พี่หน่อยนะครับหรือไลน์ก็ดีนะครับวีแชทก็ดีนะเธอ สวยๆอย่างงี้ใช้ได้ที่เห็นต้องเพ้อยันเฮียงหลบให้เธอขอเบอร์พี่หน่อยนะครับ
น่ารักจังเลยอะครับ เอ๊ะ เอ๊ะ ก็ตกใจให้ใครอะเห็นใส่มาจากไหน everything is cool baby girl you so high เพียงแค่แวบหนึ่งแค่แป๊บ